อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะลูกๆ วันนี้นะคะเราอยู่กันวันที่ สิบสาม แล้วที่หน้าเพจนะคะกับ โอ้ ความสุขฉับพลันที่เกิดขึ้นในหัวใจนะแล้วก็การที่เราจะเกิดปาฏิหาริย์มากมายในชีวิตค่ะคุณสิตาเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จนะคะจากการที่เรียกว่าไม่ใช่แค่เจอโอกาสค่ะแต่เรียกว่าเจอปาฏิหาริย์นั่นเองดังนั้นเนี่ยคอร์ส ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เลเวลนี้เป็นเลเวลที่จะทำให้ทุกคนที่ได้เรียนรู้เกิดปาฏิหาริย์ค่ะวันนี้ครูได้เจอนะคะคำถามที่หน้าเพจนะคะว่าเอ๊ะเรามาทำให้คนรวยเนี่ยเราทำให้คนรวยเนี่ยเราผิดหรือเปล่าเราทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือเปล่าครูสิตาเนี่ยสามารถตรวจสอบได้เลยนะคะว่าเราประสบความสำเร็จมาจากที่เราทำสัมมาอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมายและการที่เราออกมาแบ่งปันที่จะทำให้คนมีชีวิตที่ร่ำรวยขึ้นในทุกๆด้านเนี่ยครูเชื่อว่ามันเป็นเรื่องดีมากกว่าเรื่องเสียเพราะว่าในประเทศเราค่ะน้อยมากเลยที่คนที่รวยจริงๆจะมานั่งสอนว่าทำอย่างไรเราถึงจะรวยเราถึงจะประสบความสำเร็จ ในประเทศไทยของเราค่ะมีคนจนอยู่นะคะเรียกว่า สี่สิบ กว่าล้านคนนะคะซึ่ง ถ้าไม่มีใครสักคนกล้าลุกขึ้นมาบอกว่าเฮ้ย วิธีทางรอดมันเป็นอย่างไรวันนี้ บ้านเราคงลำบากกันแย่เลยค่ะ วันนี้ มีคนมาพูดกับครูเกี่ยวกับการที่รู้สึกมีอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับข่าวครูก็ไม่ได้ตามนะคะเหมือนกับว่าเออไปหลอกโกงเงินใครนะคะวันนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องแก้ตัวค่ะเพราะว่าหลักฐานมันชัดเจนอยู่ที่หน้า Facebook พัชสิตาศักดิ์สิริธนากุล ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะไม่ใช่เป็นชื่อแฝงนะคะครูใช้ชื่อนี้มาสิบปีแล้ว สิ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเราทุกคนค่ะวันนี้ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายค่ะครูมีความซื่อสัตย์กับตัวเองมากพอครูมีความซื่อสัตย์ กับผู้อื่นมากพอค่ะครูมีความซื่อสัตย์กับประเทศของครูมากพอค่ะและครูมีความซื่อสัตย์ต่อโลกใบนี้มากพอค่ะวันนี้ คุณล่ะคะมีความซื่อสัตย์ต่อตัวคุณมากแค่ไหนวันนี้คุณมัวจับผิด คนอื่น แล้วคุณเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างไรบ้างวันนี้คุณตอกไข่ใส่สีให้คนอื่น คุณมีความสุขดีไหมคะ ครูจะบอกเราว่าทุกสรรพสิ่งค่ะล้วน ได้รับผลกรรมของเขากรรมก็คือการกระทำวันนี้หากคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำมันดีก็จงทำต่อไป หากคุณมั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องก็จงทำมันต่อไปเหมือนกันค่ะด้วยเจตนารมณ์ของครูสิตาเองค่ะรู้ค่ะว่าตัวเองจากคนที่อยู่ห้องเช่า สาบานไม่รู้กี่คลิปค่ะ คุณกล้าสาบาน กับครูสิตาไหมคะว่าสิ่งที่คุณพูดคุณได้ศึกษาชีวิตของครูสิตาอย่างถ่องแท้ ครูเองค่ะกล้าสาบาน ที่ไหนก็ได้พาครูไปสาบานได้ว่ามันคือเรื่องจริงที่ครูเหลือเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาทค่ะ ครูอาจจะไม่ได้ยังไม่ได้รวยระดับประเทศเป็นหมื่นๆล้านค่ะ แต่วันนี้ ความรวยของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันค่ะความรวยของครูคือการที่ครูสามารถ มีทุกอย่างให้ครอบครัวครู ถ้าวันนี้ครูตายครูจะไม่เสียดายเลยค่ะเพราะว่าครูทำทุกอย่างให้กับครอบครัวครูคนที่ครูรักเรียบร้อยแล้ว นั่นคือความรวยของครูค่ะครูไม่รู้ว่าความรวยของคุณคืออะไรแต่วันนี้สิ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเราทุกคนค่ะทุกๆอย่างย่อมเป็นไปตามกรรมก็คือการกระทำของคนคนนั้นหากบุคคลนั้นไม่ซื่อสัตย์ย่อมได้รับความไม่ซื่อสัตย์เป็นสิ่งตอบแทนหากบุคคลนั้นเป็นคนไม่ดีเขาต้องได้รับผลไม่ดีตอบแทนในยุคนี้เป็นยุค ห้าจี แล้วค่ะ กรรมติดจรวดแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวค่ะแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำวันนี้ช่วยลุกขึ้นมาเป็นกระบอกเสียงให้กับประเทศดีไหมคะว่ามันยังมีคนไทยกลุ่มหนึ่งที่เขาคิดดีปฏิบัติดีกันอยู่พวกเราร่าเริงเบิกบานพวกเราบ้านในความสุขไม่ใช่เพื่ออะไรค่ะ เมื่อเราสามารถทำ สังคมที่เรียกว่าครอบครัว ให้มีความสุขจริงๆได้ทุกครอบครัวทำแค่ครอบครัวตัวเองค่ะให้มีความสุขค่ะเราส่งสถาบันความสุข ให้กับทุกครอบครัวได้มีความสุขจริงๆประเทศก็น่าอยู่ขึ้นค่ะ โลกก็น่าอยู่ขึ้นค่ะนั่นคือสิ่งที่ครูกระทำได้ครูไม่กลัวความตายค่ะถ้าวันนี้ครูจะต้องถูกจับไปประหารครูก็ไม่เสียใจค่ะ ถึงครูจะต้องนอนตายในคุกครูก็ไม่เสียใจค่ะถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับครูครูรับผิดชอบในคำพูดของครูเสมอค่ะเพราะครูรู้ว่าสิ่งที่ครูพูดมันสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ค่ะ และครูจะไม่ยอมเก็บความลับนั้นไว้คนเดียวค่ะความลับที่ครูเปลี่ยนแปลงตัวเองคือครูไม่ไปว่างตำหนิติฉินคนอื่นค่ะครูไม่ว่างไปนั่งดูว่าคนนี้เขาคิดอะไรกับกูครูไม่มี การไปเสียเวลาถ้าเกิดครูบาอาจารย์มาติเราแล้วเราต้องมาคิดว่าทำไมเขาต้องว่าเราหนอแต่เราคิดแต่ว่าได้ค่ะเราจะปรับปรุงตัว ครูไม่รู้สึกถึงใครก็ตามที่มาพูดเรื่องราวลบๆแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยกูหงุดหงิดอารมณ์เสียต้องขอบคุณเขาและเราจะรีบเตือนสติเขาหากสิ่งที่เขาพูดมันจะทำให้ตัวเขาต่างหากที่บาดเจ็บ ครูมองไปกี่ทีในผลลัพธ์ตัวเองค่ะบ้านรถทุกอย่างครูได้มาฟรีจากกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดธุรกิจครูลูกศิษย์ที่น่ารักทุกคนค่ะ ลูกศิษย์ที่พร้อมตายแทนเราและเราเองก็พร้อมตายแทนลูกศิษย์ทุกคน ครูเองค่ะอยู่ด้วยชีวิตที่เรียกว่าเหลือเฟือแล้วค่ะหลับตายกี่ทีก็มีความสุขค่ะไม่ได้รู้สึกถึงความทุกข์ตรงนั้นแล้วอยากจะแบ่งปันพวกเราทุกคนค่ะ ให้ได้ลืมตาอ้าปากในดินแดนแห่งความศิวิไลบนโลกใบนี้ค่ะว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เจอแค่โอกาสค่ะเมื่อคุณได้เจอครูสิตาค่ะ คุณได้เจอคำว่าปาฏิหาริย์ต่างหาก พวกเราในห้องนี้วันนี้ครูได้สอนเรื่องนี้ไปหลายคนเจอโอกาสดีๆค่ะสิ่งที่ครูสอนมันไม่ใช่ไสยศาสตร์ค่ะแต่มันคือกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลกค่ะประกอบกับครูได้ทำสินค้าเกี่ยวกับความเชื่อที่ทำให้คนงมงายด้านดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และมันเป็นความเชื่อสากลระดับโลก อย่าซื้อสินค้าครูนะคะ เพราะครูไม่อยากขายคุณ ครูแค่ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆค่ะ สิ่งที่ครูทำค่ะ ครูเจอกฎวิทยาศาสตร์ระดับโลก แต่ครูไม่เหมือนคนอื่น คือแค่เรียนรู้และศึกษาค่ะ แต่ครูสิตากระโดดลงมือทำมัน เดิมพันทุกวันด้วยชีวิตค่ะ ครูลงมือทำบนความสุขในตอนเริ่มต้นค่ะ ความสุขมันทำให้ครูมีเงินล้านล้านแรกค่ะ จากการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ แต่มันไม่เพียงพอค่ะ ล้านแรกครูได้นำไปใช้หนี้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นครูได้เริ่มสร้างมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน God Power ค่ะ ครูได้รู้ว่าความระลิกระลีเบิกบาน มันเป็นตัวเร่งเชื้อเพลิงแห่งความสำเร็จค่ะ ครูจึงออกมาทั้งทำสีผมออกมาบ้าออกมาระลิกระลีเต็มรูปแบบเลยค่ะ ในตัวของครูเองค่ะ และครูไม่อยากเก็บความลับนั้นไว้คนเดียวค่ะ ครูจึงออกมาเผยแพร่ผ่านมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน God Power ค่ะ นั่นคือจุดเปลี่ยนของครูสิตาที่แท้จริง ไม่ใช่แค่มหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน เลเวลหนึ่งธรรมดา และเมื่อครูได้ออกมาละลิกละลีและบ้านในความสุขของตัวเอง ไม่ใช่เราไม่รักครอบครัว ไม่ใช่เราไม่รักผู้คนค่ะ เรารักเหมือนกัน การที่ครูบอกว่าให้เราอยู่ในรูปของตัวเราเอง ไม่ใช่เราไม่เหลียวแลสามีลูกเรา เรายังดูแลทุกคนเหมือนเดิม แต่คำพูดที่เขาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ เราจะไม่เอาเก็บไปคิด ใครก็ตามที่มาพูดทำให้เราคิดมากหรือเสียพลังลบ เราจะไม่เก็บเอาไปจำ นั่นคือสิ่งที่ครูเรียกว่าเราอยู่ในลูกของตัวเอง คือการที่เราสร้างความสุขให้กับตัวเองเป็น การที่เราสร้างความเบิกบานให้กับตัวเราเองเป็นค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูสิตาอย่างแท้จริงค่ะ ครูละลิกละลีต่อแบบนั้นค่ะ สามเดือนครูสามารถปลดหนี้ค่ะ ทั้งในและนอกระบบรวมทั้งหมด สิบ ล้านบาทค่ะ ถามว่ามันเพียงพอไหมคะสำหรับการมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นครูก็ต้องหมดหน้าตักอีกครั้งและเริ่มต้นอีกครั้งตอนสามเดือนค่ะ ครูยังไม่มีแม้แต่บ้านบ้านอยู่เลย ตอนนั้นครูยังอยู่ห้องเช่าอยู่ค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูมีค่ะ คือหัวใจแห่งปาฏิหาริย์ค่ะ ครูได้ค้นพบทางลัดที่ครูไม่อยากเก็บไว้คนเดียว มันตื่นเต้น มันนอนไม่หลับตลอดระยะเวลาเกือบแปดเดือนครูข่มตาหลับช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่ม ครูตื่นประมาณตีสองตีสามตลอดเวลาเพราะครูตื่นเต้นกับการเจอปาฏิหาริย์ครั้งนี้ และครูอยากจะเปิดโทรโข่งให้ทั้งโลกได้ยินเสียงครูว่าเฮ้ยลุกขึ้นมาพวกเราเราไม่ต้องมีชีวิตเหมือนเดิมอีกแล้วนะเราไม่ต้องขาดแคลนอีกแล้วนะความจนแม่งไม่ใช่เชื้อโรคใครที่เขารังเกียจคนจนใครที่เขารังเกียจยีคนจนเฮ้ยกูนี่แหละตัวแทนคนจนกูจะรวยให้ดูนั่นคือสิ่งที่ครูบอกตัวเองค่ะและครูไม่ได้แค่ตะโกนให้ให้โลกได้ยินค่ะแต่ครูลงมือทำให้โลกได้เห็นค่ะนั่นคือการที่ครูได้เปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะครูสร้างผลลัพธ์ค่ะ ห้าเดือนค่ะในการรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดครูซื้อบ้านหลังแรกค่ะผ่านหัวใจแห่งความระลิกระลีค่ะ ครูปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากความระลิกระลีไม่ใช่แค่ความสุขค่ะ เพราะครูไม่ได้มีพื้นฐานร่ำรวยอย่างคนอื่นเขาเพราะในอดีตคนยากคนจนทุกคนเจอพลังงานลบขั้นสุดทุกคนอยู่แล้วค่ะจริงหรือไม่จริงคะ เราเจอพลังงานลบขั้นสุดค่ะ ครอบครัวผู้คนข้างบ้านไม่มีใครสร้างความเป็นไปได้ให้กับเราเลยจริงหรือไม่จริงคะ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วครูเองจบแค่ม หก ค่ะครอบครัวไม่ได้ประสบความสำเร็จพ่อแม่ไม่ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาบ้านแตกสลายขาดน้องทำงานก่อสร้างเราเป็นแม่ค้าขายของ จะเอาอะไร ไปทัดเทียมกับคนที่เขามีต้นทุนทางสังคมมาก่อนวุฒิการศึกษาลึกก็แค่ม หก ถ้าครูเอาตัวเองไปเปรียบเทียบแบบนี้ครูแพ้ตั้งแต่ครูลบแล้วค่ะ แต่สิ่งที่ครูทำค่ะครูกอดปาฏิหาริย์ไว้แนบอกค่ะ และเชื่อว่าเฮ้ย คนรวยบางคนยังไม่รู้ปาฏิหาริย์ข้อนี้เลย เฮ้ย เราแม่งโคตรโชคดีเลยที่ได้เจอปาฏิหาริย์และเราจะไม่เก็บ ความปาฏิหาริย์นี้ไว้คนเดียวค่ะเมื่อครูสร้างผลลัพธ์ได้ครูบอกแบ่งปันผู้คนค่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมหัศจรรย์ค่ะผู้คนที่ได้เรียนรู้กับครูสิตาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราอัศจรรย์เหมือนกันกับครูค่ะหลายคนหายจากโรคร้ายหลายคนได้ครอบครัวใหม่กลับคืนมาหลายคนได้ภรรยาในร่างเดิมหลายคนได้สามีในร่างเดิมหลายคนธุรกิจล้มละลายกลับมามีเงินเป็นร้อยล้านหลายคนจากไม่มีเงินเลยขึ้นมาร่ำรวยมากมายค่ะ เพราะเราเดินทางเดียวกันเพราะเราเจอปาฏิหาริย์เหมือนเหมือนกัน ครูคะแล้วหนูจะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับหนูได้อย่างไรวันนี้ครูได้บอกคนที่นี่ไปนะคะหลายคน อยากเจอปาฏิหาริย์กับแค่การขอบคุณ คุณยังขอบคุณ ก็แค่ขอบคุณเฉยๆเช่นครูบอกให้ขอบคุณร่างกายคุณก็ขอบคุณร่างกายเฉยๆ ขอบคุณนะร่างกายของฉันแข็งแรงสมบูรณ์จังเลยอวัยวะทั้งสามสิบสองครูบอกว่าแบบนี้มันเหมือนกับการที่คุณ หยอด เอ ที เอ็ม ไปแล้วกดรหัสไม่ตรงอะค่ะ กดความสำเร็จออกมาไม่ได้ค่ะการที่ครูขอบคุณนั้นมันเกี่ยวเนื่องอย่างไรกับกฎวิทยาศาสตร์ที่เรียกว่ากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในหัวเรานะคะมีนิวรอนและแอ็กซอนนะคะอยู่มากมายเลยเขาจะทำงานจับประจุลบและบวกเชื่อมต่อกันเป็นร่างแหค่ะถ้าคุณพูดลบเขาก็จะจับกันเป็นร่างแหด้านลบและก็จะดึงดูดเรื่องราวลบๆมาให้กับคุณ ไปลอง search คลิปนิวรอนนะคะเคยออกช่องสามไปกฎวิทยาศาสตร์ไปลอง search ภาพยนตร์ The Secret ดูถ้าคุณคิดบวกเขาจะจับกันเป็นร่างแหบวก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 และดึงดูดเรื่องราวบวกบวกเข้ามาหาคุณค่ะ มันคือคลื่นชนิดหนึ่งที่ดึงดูดกัน ลบดึงดูดลบบวกดึงดูดบวกค่ะเมื่อครูรู้แบบนี้ครูจึงทำลายนิวรอนด้านลบหมดเลยด้วยการปล่อยวางวางเฉยไม่สนใจไม่ว่าใครจะด่าครูว่าปากบิดปากเบี้ยวคนนี้แม่งนิสัยไม่ดีพูดจาไม่น่ารักอะไรก็แล้วแต่ค่ะครูไม่สนใจเลยค่ะเพราะครูไม่ต้องการเลี้ยงให้มันโตค่ะใครที่ยังพูดลบอยู่นั่นชีวิตเขาไม่ใช่ชีวิตครูครูไม่เคยห้ามพ่อห้ามแม่ห้ามพี่ห้ามน้องให้พูด ลบค่ะแล้วแต่เขาเรามีหน้าที่สร้างตัวอย่างครูก็แค่ตักเตือนค่ะเขาจะเชื่อหรือไม่นั่นชีวิตเขา นั่นคือการอยู่ในลูกของเราเรารักเราตักเตือนแต่เขาจะทำหรือไม่นั่นชีวิตเขา เหมือนกันค่ะการขอบคุณเป็นการเร่งประจุไฟฟ้านะคะและทำให้พลังงานของนิวรอนด้านบวกมันเชื่อมต่อกันเร็วขึ้นการขอบคุณแบบไหนถึงจะเกิดปาฏิหาริย์คะครูขาการขอบคุณแบบเป็นเรื่องเป็นราวค่ะเช่นเมื่อกี้ครูนำพวกเราขอบคุณใช่ไหมคะ ในเรื่องของสมมุติว่าเราอยากจะ ต้องปรารถนาที่จะมีบ้านสิบล้านนะคะครูยกตัวอย่างให้ฟังเช่น ตอนนี้นะฉันได้รับ โอเคขอบคุณนะตอนนี้ฉันได้รับบ้านสิบล้านเรียบร้อยแล้วบ้านเดี่ยวของฉันสวยงามมีเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวาฉันและครอบครัวอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขลูกๆฉันวิ่งเล่นตามสวนอย่างสนุกสนานล่าเริงเบิกบาน สุนัขและแมวของฉันต่างกระโดดโลดเล่นในบ้านอย่างสลานใจฉันได้ยินเสียงพ่อกับแม่ของฉันทำกับข้าวอยู่หลังบ้านเราทานข้าวกันเป็นครอบครัวใหญ่หัวเราะต่อกระซิบกันบนโต๊ะข้าวมีความสุขเหลือเกินห้องนอนของฉันสวยงามตกแต่งไปด้วย เฟอร์นิเจอร์แบบเจ้าหญิงห้องนอนของลูกชายของฉันเป็นสีฟ้าดูสะอาดสะอ้านมากเขาเป็นอภิชาตบุตรมากๆเลยขอบคุณนะห้องนอนของลูกสาวของฉันที่เป็นสีชมพูน่ารักน่ารักลูกสาวฉันก็เป็นเด็กดีน่ารักเจ้ยเจ้าเจรจาครอบครัวของฉันมีความสุขมากๆในทุกๆวันและฉันแผ่ความสุขนี้ให้กับผู้คนมากมายมหาศาลได้ตื่นรู้เช็คเช่นเดียวกับฉัน นี่คือตัวอย่างการขอบคุณที่เกิดปาฏิหาริย์ค่ะ ครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนคงจะเข้าใจการขอบคุณให้เกิดปาฏิหาริย์คือการขอบคุณให้มันมีเรื่องมีราวมีรูปรสกลิ่นเสียงในความรู้สึกของเราและครูเชื่อว่าทางบ้านคงจะนึกภาพตามครูได้นะคะแต่วันนี้พวกเราทุกคนในคอร์สเนี้ยวันนี้นะคะ ครูตั้งใจจะบอกพวกเราเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ที่พวกเขารู้แล้วว่าต้องก้าวกระโดดใช่ไหมลูก เราจะต้องก้าวกระโดดในผลลัพธ์ต้องทำอย่างไรมันต้องอยู่ในแคมป์นะคะแต่วันนี้พวกเราทุกคนจะมาร่วมนั่งสมาธิกันเอาสักกี่รอบดีวันนี้ สามรอบห้ารอบ นะก็จะห้ารอบนะคะครูจะมีการสอนนั่งสมาธิที่ครูนั่งแล้วสำเร็จ ครูนั่งหลายแบบมากเลยนะคะก่อนที่จะมาเจอการนั่งแบบนี้นะคะและครูได้เจอการนั่งแบบใหม่ล่าสุดอีกนะคะแต่ไม่ได้บอกที่นี่นะคะ นั่งเอาสำเร็จนั่งแบบไหนเดี๋ยววันนี้ครูจะสอนนะคะพวกเราที่นี่แต่ก่อนอื่นเลยครูอยากให้พวกเรานะคะได้ทำการนั่งสมาธิทำไมต้องนั่งสมาธิเร็วคะครูขาการนั่งสมาธิบ่อยๆและเวลาทุกครั้งที่เราฟุ้งซ่านและเรารีบนำตัวเองมาขอบคุณต้องมีความสุขก่อนนั่งสมาธิไม่ใช่เครียดแล้วมานั่งสมาธิไม่เกิดผลลัพธ์เลยนั่งเบิกบานมีความสุขอมยิ้มเกิดขึ้นง่ายนะคะและนิวรอนในหัวคุณมันจะลื่นมันจะดึงประจุไฟฟ้าด้านบวกเร็วมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ ฟุ้งซ่านประจุไฟฟ้าด้านลบคุณมันก็ทำงานทันทีเหมือนกันดังนั้นการที่ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิเราต้องคลีนตัวเองด้วยการขอบคุณนะคะขอบคุณเหมือนที่ครูบอกค่ะเดี๋ยวเราจะครูจะนำเพื่อนๆเราขอบคุณแล้วเราก็จะนั่งสมาธิกันตอนนี้ครูเชื่อว่าคนทางบ้านคงจะตื่นรู้ค่ะและมีชีวิตดีๆขึ้นจากการได้ฟังคลิปนี้นะคะครูและเพื่อนๆทางตรงนี้จะนั่งสมาธิให้กับพวกเราทุกคนเพื่อให้พวกเราทุกคนได้รับผลบุญแล้วก็ร่วมบุญไปด้วยกันในการนั่งได้ทุกศาสนาเลยนั่งเอาสำเร็จนะคะจะนั่งแบบไหนเดี๋ยวต้องขออนุญาตนั่งกับเพื่อนๆเราก่อนนะคะพวกเราก็ไปนั่งด้วยนั่งสมาธิบ่อยๆค่ะจะทำให้ประจุไฟฟ้าของคุณนะคะทำงานรวดเร็วและแข็งแกร่งมากขึ้นถ้าคุณอยากเป็นร่างแหที่เปราะบางก็อย่านั่งสมาธิค่ะแต่ถ้าคุณอยากมีร่างแหชีวิตดีๆแบบแน่นหนานั่งสมาธิอย่านินทาคนอื่นอย่าไปพูดลบค่ะถ้าหนึ่งคำจากคุณไปพูดให้คนคนหนึ่ง หลุดออกจากธุรกิจหรือตายได้นั่นคือคำบาปนะคะดังนั้นจะพูดอะไรพูดเพื่อทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวเขาส่วนคำพูดถ้าเรารู้ว่าเจตนาเราพูดเพื่อให้เขาเกิดประโยชน์สูงสุดแต่เขาคิดว่านั่นคือคำด่านั่นมันชีวิตเขา ไม่ใช่ชีวิตเราค่ะเพราะเรารู้เจตนารมณ์เราที่เราพูดออกไปไม่จำเป็นต้องแก้ตัวให้คนทั้งโลกฟังค่ะแต่เราพูดกับตัวเราดังๆได้ว่าสิ่งที่ฉันทำไปฉันให้หรือฉันทำลายด้วยรักและปรารถนาดีจากครูสิตาและเพื่อนๆของเราทุกคนนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ มาเดี๋ยวเราเตรียมนั่งสมาธิกัน เดี๋ยวใครที่มีอาการปวดเมื่อยนะคะใครที่มีอาการปวดเมื่อยนะลูกตัดเลยนะตัดเทปยังคะ โอเคเดี๋ยวใครที่มีอาการปวดเมื่อย